เตชะโสภณมณีเชิญเลยครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายโชติพิพัฒน์เตชะโสภณมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพนครเขตจอมทองและธนบุรีพรรคภูมิใจไทยขออนุญาตหารือท่านประธานเรื่องแนวรั้ว ขอแนวรั้วหรือการสร้างเกาะกลางบริเวณถนนเจริญนครนะครับเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ ตั้งแต่บริเวณ สะพานเจริญนครสี่คลองบางลำพูล่างข้ามสะพานเจริญนครห้าคลองบางไส้ไก่ และ เข้าพื้นที่แขวงสำเหร่เขตธนบุรีข้ามสะพานเจริญนครหก คลองสำเหร่และสะพานเจริญนครเจ็ดคลองบางน้ำชน ตัดไปยังถนนไหมสวรรค์แยกบุคโลบริเวณที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะฮะยังไม่มีเกาะกลางนะฮะเกาะกลางถนนปัจจุบันมี ผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากนะฮะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งสาเหตุเกิดจากการเลี้ยวตัดหน้ากันนะฮะ แล้วก็ไม่เป็นระเบียบนะครับ ถนนเจริญนครนะฮะมีความยาวทั้งหมดเกือบห้ากิโลเมตรนะฮะมีขนาด หกช่องทางจราจรทั้งขาไปสามช่องทางขากลับสามช่องทางนะวิ่งสวนเลนกัน นะครับถนนเจริญนครนี้สร้างมาสมัยพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สมัยพระยาไหมสวรรค์ตั้งชื่อว่าถนนเจริญนครล้อเลียน ถนนเจริญกรุงนะฮะเนื่องจากเป็นทางขนานกับฝั่งพระนครนะครับจึงขอ เรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและกระทรวงคมนาคมช่วยจัดสรรงบประมาณในการจัดทำเกาะกลางบริเวณถนนเจริญนครที่กล่าวไปทั้งหมดนะฮะเพื่อ ความเหมาะสมนะฮะแล้วก็มีจุดกลับรถที่เหมาะสมจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะฮะเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนต่อไปขอบคุณครับ
ครับ คุณอนุรักษ์